สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Over Review กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับราคอนบอลทั้งหลายหากพูดถึงตัวละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเรื่องราคอนบอลแล้วล้วก็ก็คงจะหนีไม่พน้นโกคูหรือไม่ก็เบจิต้า แต่ตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เรียกได้ว่าจอมแย่งซีนที่สุดในเรื่องราก้นบอนแลแล้วแล้วก็ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวละครอย่างย้ำฉ้าอดีตตัวละครแสนรุ่งเรืองนะครับที่เคยเป็นเพื่อนพระเอกระดับแรกๆในตอนแรกนะครับเอาง,ง่ายๆเลยนะพี่แกเนี่ยบรารมีนะครับเทียบกับโกคูมาเลยในตอนแรกนะครับในปัจจุบันแล้วเนี่ยบรารมีของพี่แกนะครับบทบาทแทบไม่มีแต่ถ้าพี่แกออกมาเมื่อไหร่แล้วแล้วก็นะครับความฮานนะครับและความแย่งซิงของพี่แกเนี่ยมาเป็นเมื่อวันตลอดเลย จนทําให้นะครับเกิดแก๊กเกิดมีมฮาฮาของยำ้าเนี่ยปรากฏขึ้นอย่างเยอะแยะเลยนะครับในเรื่องราก้อนวันนี้เลยเนี่ยผมเลยมาจัดอันดับนะครับเป็น 10อันดับฉากฮาๆนะครับหรือว่าฉากหน้าอกไอเนี่ยของยำชาซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจะมีฉากที่ทุกคนเนี่ยเคยเห็นหรือเปล่าหรือที่ทุกคนเนี่ยคิดบ้างหรือไม่นะครับทำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลาง,งั้นเรานะครับไปรับชมกันเลยฝากกดติดตาม YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณส่วนทาง Facebook ฝากกดติดตามและกดซีเฟิร์สเพื่อไม่พลาดความสนุกเหล่านี้ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ อันดับที่10บยำฉาชนะเบสบอลแต่แบบโคตรอานาถเลย อีกหนึ่งฉากตอนเสริมในราคุนบอลซูเปอร์ที่ทำล้อเลียนนะครับฉากการตายในตำนานของยำฉาในราคุนบอลภาคแซดโดยเป็นตอนเสริมนะครับที่นำยำฉาเลยเนี่ยเป็นผู้นำทีมนะครับเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งกาจและฉังมากๆในการเล่นเบสบอลทุกอย่างเนี่ยมันเกือบจะดีหมดแล้วนะครับเพราะยำฉาเป็นผู้ที่ทำให้นะครับทีมของตอนเองเป็นผู้ชนะนะครับแต่ตอนที่ยำฉานะครับเข้าเบสเลยเนี่ยมันเป็นฉากในตำนานนะครับล้อเลียนการตายของยำฉาในราคุนบอลภาคแซดนะครับเรียกได้ว่านะครับภาคแซ ตายอย่างอาานาถแล้วนะครับในภาคซูเปอร์นะครับถึงแม้จะยังไม่ตายนะครับแต่เรียกได้ว่าตามมาหลอกหลอนนะครับจนถึงภาคซูเปอร์เลยอันดับที่9ย้ายำฉาแพ้กับแจ็คก,กี้ชุนแจ็คก,กี้ชุนคือผู้เท่าเต่าปลอมตัวมาเพื่อเข้าแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพอันที่จริงแล้วเนี่ยการที่ยำฉาแพ้กับแจ็คก,กี้ชุนหรือผู้เท่าเต่าปลอมตัวมาเนี่ยมันก็ไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าสเกลพลังหน้าตอนนั้นเลยเนี่ยแจ็คก,กี้ชุนนะครับมีพลังเนี่ยมากกว่ายำฉาอย่างแน่นอนแต่การแพ้ของยำฉาหน้าตอนนั้น เรียกได้ว่ามันก็โคตรน่าอายอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ายำช้าเนี่ยแพ้ก okay, ับคนแก่อีกทั้งนะครับยำช้านะครับแพ้เพราะการใช้ลมกระแทกนะครับของแจ็คกี้ชุนเพียงเท่านั้นเองอันดับที่8ยดยำช้าแพ้กับเชนหรือพระเจ้าปลอมตัวมาอันนี้นะครับก็เป็นกรณีเดียวกันนะครับที่เขาเนี่ยแพ้กับแจ็คกี้ชุนที่เป็นผู้เท่าเต่าปลอมตัวมาเพราะว่าพลังที่แท้จริงของยำช้าแล้วเนี่ยมันก็น่าจะด้อยกว่านั่นแหละครับแต่สิ่งที่ทําให้นะครับยำช้าเนี่ยโคตรน่าอับอายแล้วก็ถือว่าอนาถเลยนะ เพราะว่าการต่อสู้ของเขาเลยเนี่ยถูกเชนนะครับโจมตีนะครับทำให้ยำฉาเนี่ยเป็นตัวตลกเลยนั่นแหละครับโอเคถ้าผมพูดเนี่ยมันก็คงไม่เข้าใจใช่ไหมงั้นไปดูภาพกันเลยดีกว่า คิดดูแล้วกันถ้าเป็นคุณเนี่ยไปต่อสู้และโดนแบบนี้แล้วก็คุณเนี่ยจะโคตรอายหรือเปล่าอันดับที่7ถูกเซลจูเนียกระทืบอันนี้เนี่ยต้องพูดก่อนแล้วกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยระดับพลังของยำฉาเนี่ยการที่แพ้เซลจูเนียเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอีกเหมือนกันนะครับแต่ฉากที่พี่แกเนี่ยโดนกระทืบเนี่ยเป็นอะไรที่มันแบบโคตรน่าับอายอีกเหมือนกันนะฮะมันเหมือนผู้ใหญ่คนนึงอะ่ะที่ต่อสู้กับเด็กและถูกเด็กกระทืบไปครับมันเป็นภาพที่แบบโอ๊ยยำฉาทำไมชีวิตเองมันนา,นาาปขนดี้ไฝึกวิช มาอย่างยาวนานนะครับแต่ก็ยังถูกกระทืบนะครับเรียกได้ว่าแทบไม่ได้ตอบโต้เซลจูเนียเลยจึงทําให้เราได้เห็นภาพน่ารักนะครับระหว่างยำฉาปะทะกับเซลจูเนีย ก่อนนั่นแหละครับก็ไม่เคยเห็นใครนะครับถูกกระทืบเลยเนี่ยแล้วน่าสงสารเนี่ยเท่ายำชามาก่อนเลยอันดับที่6ผู้เท่าเต่าได้ไปศึกประชันพลังแต่ยำช้าไม่ได้ไปอีกหนึ่งฉากฮ่าปนความน่าสงสารของยำชาในเมื่อราคนวอนซูเปอร์มีศึกประชันพลังกันโดยมีความเป็นความตายของคนในจักรวาลเลยเนี่ยมาเป็นเดิมพันซึ่งแน่นอนแหละครับว่าด้วยพลังแล้วเนี่ยยำชาเนี่ยมันสูงกว่าผู้เท่าเต่าอย่างแน่นอนแต่นะครับพวกโกคูดันไม่เลือกยำชา้าในการไปศึกประชันพลังนี้ อันนี้จังของยำช้าชีวิตแสนรันทดนะครับมีเพื่อนเพื่อนก็ไม่รักนะครับไม่พาไปแข่งขันด้วยทั้งที่พี่แกเนี่ยมีพลังมากกว่าผุ้เท่าเต่าเสียอีกนะครับโดยในเรื่องก็มีการให้เหตุผลแลยครับว่าผุ้เท่าเต่าเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่ายำช้านะครับจึงเลือกนําผุ้เท่าเต่าไปมากกว่าโคตรน่าสงสารเลยอันนี้เนี่ยต้องพูดตามตรงว่าผมเนี่ยทีมยำช้านะครับทาไมไม่เอายำช้าไป อันดับที่5ถูกเทนชิงฮังกระทืบจนขาหักเลยอีกหนึ่งวีรกรรมวีรเวนนะครับเมื่อยำช้าลงแข่งขันในศึกชิงเจ้าจุดพบเมื่อไรนะครับเขาเนี่ยจะต้องมีความแบบอายเนี่ยกลับมาอย่างสม่ำเสมอ ด้วยยำช้านะครับเขาตั้งใจมากๆกับการเข้าแข่งขันนะครับในศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งนี้ด้วยยำช้าเนี่ยได้ไปฝึกวิชาใหม่กับภูเท่าเต่านะครับมีทั้งมัดพายุเคีย่ยวหมาปลานะครับเวอร์ชันใหม่เนที่เรียกได้ว่าอัปเดตมาแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและยังใช้พลังขึ้นเต่าได้ด้วยนะครับหลังจากที่ได้ไปฝึกนะครับกับผูเท่าเต่าเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็คงเอาใจช่วยนะครับในการที่เขาเนี่ยจะสามารถผ่านเข้ารอบได้สักทีแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยยำช้านะครับต้องมาปะทะกับเท เต่าใส่เทงจิงฮังเทงจิงฮังสามารถตอบโต้กลับมาได้โดยการสะท้อนกลับมาจนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยยำชานะครับถูกเทงจิงฮังกระทืบจนขาหักนะครับแล้วก็นอนสลบลงไปนะครับคาสนามเรียกได้ว่าพี่แกนะครับยังมั่นคงในความน่าอับอายนะครับในศึกชิงเจ้ายุทธภพอันดับที่4ยำชา้าอยากจะลองเข้าไปฝึกในห้องแรงโน้มถ่วงอันนี้เนี่ยยำช้าไม่ทําให้พวกเราขำครับแต่ทําให้พวกเราเนี่ยสมเพศในตัวพี่แกมากๆในตอนนั้นด้วยยำช้าเนี่ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เบจิต้าเน ไม่รู้บ้างเลยโดยพี่แกนะครับแอบมองนะครับเบจิต้าเนี่ยฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับและพี่แกเนี่ยก็อยากจะลองของเลยครับว่าการฝึกเนี่ยจะเป็นเยี่ยงไร ซึ่งพี่แกนะครับก็เข้าไปในห้องแรงโน้ม่วงนะครับเมื่อเข้าไปแล้วนะครับเหมือนกับว่ายำชานะครับถูกธรณีสูบเข้าไปเลยแหละครับพอพี่แกนะครับแค่จะเดินไปเนี่ยยังลําบากเลยนะครับจนพี่แกนะครับต้องคลานเข้าไปเพื่อปิดเครื่องนะครับเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเลยว่าพี่แกทําไมมันน่าสงสารขนาดนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนอย่าพึ่งสงสารยำชาเพียงเท่านี้ข้อต่อไปเนี่ยมันจะโคตรน่าสงสารกว่านี้เยอะเลย อันดับที่3ยมยำฉาถูกแย่งแฟนโอเคแหละครับถึงแม้ทรังเนี่ยจะบอกว่าการแยกทางกันร,ระหว่างบลูมาเนี่ยกับยำฉาเลยเนี่ยก็คือยำฉาเจ้าชู้จนบลูมาเนี่ยต้องเลิกกับยำฉาไปแต่ก็แน่นอนแหละครับพวกเราเนี่ยฟังความข้างเดียวจากบลูมานะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบลูมาคงไม่บอกลูกตัวเองเลยครับว่าเออพอดีเนี่ยแม่เนี่ยชอบเบจิต้ามากกว่าเบจิต้าเขาดูเท่เขาดูแข็งแกร่งกว่าแม่ก็เลยเลือกเบจิต้ามากกว่ายำฉานะลูกไม่มีทางครับบลูมาเนี่ยจะบอกลูกแบบนั้น เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็บลูมานะครับจากที่เป็นแฟนยำช้าจะกลายเป็นผู้หญิงยำชาในทันทีนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็พอเข้าใจได้แหละครับการที่เขาเนี่ยเลือกคนใหม่นะครับเพราะว่าก็ยังไม่ได้แต่งงานกันใช่ไหมครับทุกคนก็มีสิทธิ์เลือกนะครับแต่แน่นอนชีวิตของยำช้านะครับมันน่าสงสารมากๆเลยจากเป็นหนูนะครับตกถังเข้าสารนะครับมีเมียโคตรรวยที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลนะครับแต่เขานะครับกลับต้องเลิกกับบลูมานะครับเพราะเจ้าชายเบจิต้าที่มันมาจากไหนก็ไม่รู้ อันดับที่2ยำฉาถูกดกเตรเกโรกระทืบเรียกเลยว่าน่าสงสารโคตรเลยหลังจากที่ทรังเด็กหนุ่มจากอนาคตนะครับนั่งทำํำแมชชีนมาเพื่อบอกลยครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอนาคตนะครับทุกคนเนี่ยต่างไปฝึกกันอย่างหนักเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่ายำฉาก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่ายำฉานะครับเขาเนี่ยอตสาไปฝึกมาตั้งนานนะครับแต่เขามีหน้าที่เพียงแค่นะครับทําให้คนรู้ว่า เออดรเกโร่เนี่ยมันเก่งนะโดยเขานะครับถูกแทงทะลุตัวไปเรียกได้ว่ามันน่าสงสารจริงๆนะสำหรับการฝึกของพี่ยำชาเขาจนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยยำชานะครับมีประโยชน์เพียงแค่นะครับพาโกคูเนี่ยไปรักษาโรคหัวใจที่บ้านนะครับจริงๆมันก็มีประโยชน์นะเพราะว่าถ้ายำชาไม่พาไปแล้วเนี่ยโกคูตายไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คงจะมาลายหายไปในทันที อันดับที่หนึ่งตลอดการในใจแฟนๆราก้อนบอลยำช้าถูกซาเบแมนฆ่าตายอีกหนึ่งฉากโคตรตำนานในเรื่องราก้อนบอลนะครับที่เป็นมีมนะครับล้อเลียนจนมาถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่านะครับถ้ายำช้าเนี่ยเป็นคนจริงๆแล้วเนี่ยพี่แกนะครับก็คงไม่กล้าเดินตามท้องถนนแน่นอนเพราะว่าหลายคนนะครับนำมุกนี้เนี่ยมาล้อเลียนอยู่เสมอมาด้วยยำช้านะครับจะต้องปะทะกับซาเบแมนนะครับที่เทจิต้ากับนับป่าเนี่ยทำการปลุกเสกขึ้นมาซึ่งก่อนสู้นะครับพี่แกเนี่ยก็โม้อย่างดี ดีเลยแหละครับว่าพี่แกเนี่ยหดสัตว์รัสเซียนะครับในการประทะกับเจ้าซาเวแมนอย่างแน่นอนแต่ในท้ายที่สุดนะครับพี่แกนะครับต้องตายไปนะครับจากการระเบิดตัวเองของซาเบแมนและนอนตายอย่างอนาถและนี่แหละครับก็คือท่าตายในตำนานนะครับตลอดการเท่าที่ดราก้นบอลเนี่ยเคยมีมานะครับด้วยบานุภาพของพี่แกนะครับจากฉากตายแสนเศร้านะครับกลายเป็นฉากที่ฮาที่สุดนะครับในเรื่องราก้นบอลได้เรียกได้ว่านะครับด้วยบุญบารมีของพี่แกนะครับจนทําให้พี่แกนะครับกลายเป็นนะครับสุด ยอดมีมที่สุดแล้วในเรื่องดราก้อนบอลทั้งหมดนี้นะครับก็คือ10อันดับฉากหน้าอับอายของยำฉาก็จัดทามานะครับเพื่อเป็นการยอกยำฉาเท่านั้นแหละครับซื่อจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนนะครับต้องรักตัวละครนี้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นตัวละครเนี่ย ที่มาแบบว่าเริ่มต้นจากจุดที่มันน่ารักนะครับเป็นผู้ชายนะครับที่แพ้ทางผู้หญิงนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขานะครับกลายเป็นคาสโนวานะครับเส้นทางชีวิตแกนะครับเป็นตัวโจโกตลอดการดรากกอนบอลของจริงนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนยำชานะครับยังมีฉากหน้าอับอายนะครับหรือว่าฉากคาฮาอย่างนี้ของพี่แกเน,เนี่ยอีกเยอะเลยเพื่อนๆนะครับลองจัดอันดับมาแล้วกันนะครับสำหรับสามอันดับฉากหน้าอับอายของยำชานะครับซึ่งผมเชื่อแหละครับว่าทุกคนนะครับจะต้องมีฉากหน้าอับอายของยำชานี่สามอันดับในดวงใจเลยเนี่ยท แตกต่างกันไปนะครับลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยมีฉากหน้าอายของยำฉาเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับแน่นอนใครที่ยังไม่ได้กด u b s c r i b e กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและอยากจะดูคลิปอะไรหรือแบบไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยแล้วก็ Facebook f a n p เ g e ผม o v เ r Review นะครับฟิกเกอร์โมเดลรักขังบอลของแท้ในนั้นด้วยฝากกดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ